ขอเสียงให้พี่ทอยหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเชิญน้องพีนั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า
เอ้า คือเราเจอกันแป๊บเดียวพี่
ไม่เป็นไรครับเราต่อเนื่องเลยดีกว่าฮะ
ที่นี่ที่ไหนอะพี่ทอย
อันนี้จะเป็น เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
หนูก็กังวลใจไงปกติแบบ หนูไม่ได้แบบเข้าห้องผู้ชายนะ
คือ จริงๆแล้ว คือหลายๆคนอาจจะ พอรู้อยู่แล้วล่ะว่าจริงๆอ่ะ ผมเป็น music producer ให้กับน้องพีเนี่ยหลายเพลงละแล้วก็ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนได้เห็นแบบเบื้องหลังการทำงานนะครับที่ เวลาเราทำงานด้วยกันหรือว่าน้องพี brief เพลงผมเนี่ยอาการมันเป็นยังไงนะครับ มันน่าสงสารแค่ไหนนะครับตัวผมเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้จะ
ยังไงอะ
เดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันนะครับก็วันนี้เป็นอันนี้จะเป็นสตูดิโอจำลองนะครับเป็นสตูดิโอที่เราทำงานด้วยกัน
ครับผม
ครับผมคล้ายๆไหม
ก็ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่
ใกล้อยู่โอเค
มีลำโพงมีไมค์มีกีตาร์เหมือนกัน
โอเคเชิญนั่งดีกว่า
ขอบคุณครับ อ๋อหนูกลัวเก้าอี้
ไม่เป็นไร ดื่มน้ำก่อนนะดื่มน้ำ
ผัดกันป้อนไหมครับ
ไม่เป็นไร
อ่ะพี่ทอยไหนๆแล้วก็มาที่สตูดิโอแล้วเนี่ย คือ ช่วงเนี้ย กำลัง in love เลย
โอ้
คือบอกตรงเลยว่าแบบ คิดว่าแบบกำลังมีความรัก แล้วแบบคิดถึงเขา
คือ เขาไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหมคนนั้น
เขาอยู่ไทยแล้ว เขาใส่แว่นด้วย
เขาใส่แว่นด้วยเหรอ
เขาใส่แว่น เขาถอดแว่นด้วย นั่นแหละพี่ทอยอะแบบคิดถึงเขาพอจะมีแบบเพลงไหนไหมที่แบบแสดงความรู้สึกว่าแบบหนูคิดถึงเขาจริง
ถ้า สำหรับพี่เองนะ ถ้าเราคิดถึงใครสักคนเนี่ย พี่ว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเขาเพราะว่าจากที่พี่ฟังเนี่ยเขาน่าจะเป็นเด็กอินเตอร์ไหม
ๆเขาเป็นคนไทยนี่แหละ
พี่ไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกว่าเขาเด็กอินเตอร์
ก็ได้อ่ะเขาไม่ได้อินเตอร์
งั้นเราเล่นเพลงสากลกันดีกว่าสักเพลง
ได้เลยพี่ทอย
ดนตรีเลยครับผม